ดูแลไข่กับนมค่ะ ดูสิต้นสวยขึ้นแล้ว ดูต้นฟอกอากาศวิไข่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  นะคะแลกเปลี่ยนกันนะคะไข่ใส่นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ เทลงไปเลยดอกเขาก็จะบานพือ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  พือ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 ดอกดูวิ กลางร่มมันอากาศจะร้อนนะอาทิตย์นี้ที่เมืองนอกอากาศจะร้อนมากนะคะ กลางร่ม ดู ต้นนี้มัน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 จะตายแล้ววิวิก็เลยมาเปลี่ยนกระถาง อุ้ยดีใจดีใจดูสิดูสิ งอกแล้วมีตัดออกเห็นไหม ที่ตรงเหี่ยวเหี่ยวคือตัดแล้วเขาก็เลยงอกเป็นลูก คาร์ทูแล้วก็จะออกสีออกดอกสวยงามมากเขากำลัง เปลี่ยนกระถางให้เขาดูสิคะ สวยไหมสวยไหม ฮะพ่อไก่แม่ไก่ อันนี้ดอกเวลาออกดอกเขาจะเป็นสีสวยสวยนะคะคาคทูส เขาเรียกอะไรคาคทูสเอ่อตะบองเพชร เป็นหลงลืมภาษาไทยไปแล้วเนาะย่ายเนาะ นะคะวิธี เราจะ ดูแลเขาด้วยเปลือกไข่วิวีไม่ทิ้งนะคะ วิวีเป็นคนขี้ถี่ว่าสันบ่แมน ให้ให้ไอเดีย วิวีชอบทำบุญกับคนบางทีไม่ได้ไปทำกับพระหรอก ยิ่งถ้าต้นนี้ยิ่งกำลังจะออกดอกนี่ มันจะสวยงามมากตะการตาเลยล่ะต้นนี้ ดูสิ เหมือนตะไคร้เนาะเวลามัน ออกก็เป็นสีส้มสวยมาก ภูมิใจว่าดอกบานชื่นมีต้นเดียว แต่ก็มีหลายอันนี้กำลังสดชื่นแล้วนะ ปาดปวดผู้บักโม่บักแตงเนี่ย ปัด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  สะอ่อนบ่ใส่วิวีกินจังได กินทุกวันสมุนไพรนี่ก็ยัง ก็นานแล้วเนาะเป็นสิบยี่สิบปีนานแล้วไม่เคยเป็นหวัดเพิ่งมาเป็นแล้วก็ วันนี้วันที่สี่หายแล้วหายแล้วพูละไปหายแล้วก็ หรือว่าเป็นเพราะทานพริกเยอะพริกดกมาก เบิ่งสะระแหน่วีวีดู ใส่ลาบโอ้ยผักแพรวไหม อุ้ยผักแพรวกับสะระแหน่ไหมคือกระดอกกระเดือกพี่น้องแมว ปัดปัดปัดมาเลยใครอยากได้มาตัดเอา ฟรี วีวี คนใจดีฟรีวิทำบุญกับคนค่ะ ทำบุญบางคนเขาไม่มีก็แจกเราก็แบ่งปันนะคะกางแต่ร่ม กางร่มเนาะเพราะว่า กาง กางร่มให้ต้นไม้ดู โอ้ยมีใช่ไหมตะลิงอ้าวแมลงวันมาขี้ใส่หมอนวิวีแล้วนะ ฉัน นี่ก็จะนอนนะกำลังจะไปรดน้ำลากสายยางออกมาแล้ว นะคะ ให้ความสุขกับตัวเอง กางร่มอันนี้ร่มสีขาวกางร่มให้ต้นไม้ นะคะ ความสุขคนเรา นะคะ เราสร้างคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่มสีแดง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร่มสีแดงกลางให้ต้นไม้ สงสารต้นไม้ มันร้อนค่ะ อาทิตย์นี้ร้อนมากที่ยุโรปร้อนแล้วบ้านเราจะอยู่ได้อย่างไรเนาะ คิดถึงบ้านเด้ วันนี้เข้าพรรษาแล้วค่ะ สาธุขอให้ทุกคน นะคะ เข้าพรรษาลาพระเจ้าแล้วบ่ เนาะสามเดือนนะ วิวีอาจจะกลับอีกมกรานะคะเพื่อน มกราคมก็จะกลับอีก นี่นะคะ คุณภาพชีวิต วีทำเองค่ะ ทำเองทั้งหมดทั้งสวนทั้งหมดทำเอง ทำเองคนเดียวทำสวน ก็สองคนตายายกับ คุณฝาชีนี่แหละค่ะนะคะ ฝาชีเขาก็ ซื้อบ้านให้เราตรงนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ได้ จักปีแล้วสิบห้าปีเมื่อก่อนอยู่ข้างใน เมื่อก่อนอยู่นู้นอยู่ในเมือง เสียงดังวุ่นวายไม่ชอบชอบ ชอบสดชื่นสดชื่นอยู่แถวนี้แหละค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ขับรถไปเองก็นั่น หน้าบ้านวิวีเห็นป้ายรถเมล์นั่นแหละ บังคลีนะ เดินสองนาทีขึ้นรถบัสไปเลย รถบัส นะคะ โอ้ย ความสุขมาก มันสดชื่นนะมาเห็นฝีมือของตัวเองอะ เห็นไหมก็จะไปล้างเป็ดต่อ ล้างแล้วก็ทำความสะอาด <laughs> ไม่ต้องดูแลค่ะ ทุกสวน สวนวีวีวีไม่ชอบสกปรก สวนวีวีก็จะดูแลค่ะ คุณนาย ไปบายบายคุณนาย ทำเองค่ะ นี่ก็จะไป มีแต่คนบอกว่าป้าคุณนายตื่นสาย มันคือสวยแต่วีวีสวยค่ะ วีวีจัดเขาใส่กระถางเขาก็เลยสวยเนาะ love love ทุกคนไปละค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปทำซอสสปาเกตตี้ tomato บ๊ายบาย